นิวคาสเซิลกับเกมที่บุกไปเสมอไบรตัน 0-0 เกมนี้ต้องยอมรับว่าเราทำเต็มที่แล้ว คงต้องยอมรับว่าเราทำเต็มที่แล้วนิกโป๊ปคือเซฟเท่าที่จะได้ ว่ากันตามรูปเกมก็ต้องยอมรับว่าไบรตันเขาเดินเกมมาดีจริง เขาเกือบจะได้ประตูหลายครั้งเกมรับเราวันนี้ดูเหมือนกดดันตัวเองบางครั้ง ถ้าไบรตันคมกว่านี้เราอาจโดนไปแล้ว บอลส่วนมากตายแดนกลางบ่อยครั้ง เกมรุกที่อึดอัดบอลมาตายในเกมรุกหลายครั้ง ส่วนลูกที่วิลสันยกขายิงแล้วผู้ตัดสินจับว่ายกเท้าสูงไป มันก็ยังดูเป็นที่คาใจแฟนๆหลายคนมันเป็นการยกขาปกติแต่อีกฝ่ายพุ่งหัวมาโหม่ง จุดตรงนี้คงพูดอะไรไม่ได้มากต้องว่ากันตามคำของผู้ตัดสิน บรูโน่ กิลมาเรสก็พลาดโดนฉกบอลไปหลายครั้งฟาเบียนแชร์ก็ยังไม่ดีพอ บอสแมนก็ช่วยได้หลายครั้งแต่ก็มีจังหวะที่ช้าอยู่เหมือนกัน แต่มักซิแมงมีดึงดันไปเองแล้วก็พลาดหลายครั้งมันทำให้เกมมาตายที่เขาบ่อยมาก ส่วนที่เล่นดีคงจะเป็นนิกโป๊ปที่เซฟแบบว่าเหนียวสุดเซฟลูกยิงจ่อๆได้ ถ้าไม่ได้โป๊ปนิวคาสเซิลมีสิทธิ์แพ้เลยก็ว่าได้ ส่วนทิปเปียก็ช่วยได้ดีเลยมีหลายจังหวะที่ช่วยสกัดบอลออกไปได้ ส่วนบรูโน่ กิลมาเรสวันนี้โดนฉกบอลและเดินเกมแทบไม่ได้เลย ดูแล้วเกแฮมพอตเตอร์วางแผนจัดการบรูโน่ กิลมาเรสอยู่หมัดเลย เขารู้ว่านี่คือตัวขึ้นเกมของนิวคาสเซิลพอจับตัวนี้ได้เกมเราหยุดไปเลย ทำให้แฟนๆต้องเรียกหาตัวกลางรุกเพื่อเชื่อมเกมดีๆกับหน้าอีกสักตัว เห็นได้ชัดว่าเราต้องเสริมด่วนๆเลย และถ้าเทียบตัวสำรองเรากับทีมระดับกลางตารางเรายังเป็นรองอยู่นะเพราะเราไม่มีตัวทีเด็ดที่มาพลิกเกมได้ ครึ่งหลังเห็นได้ชัดว่าเราโดนไบรตันบุกขย่มแทบตลอดถ้าเขาคมๆนี่เราคงโดนแล้วถ้าไม่ได้นิกโป๊ปเราแย่เลย วันนี้ยกให้โป๊ปคือตัวที่ซื้อมาแล้วคุ้มสุดๆ แต่บอสแมนก็จ่ายบอลใช้ได้นะแต่ยังไม่สุด สรุปโดยรวมกลางหน้าเรายังไม่ดีพอ และเกมหน้าต้องไปเจอแมนซิตี้ต้องบอกว่าเป็นงานยากแน่ๆ ถือเป็นการบ้านที่ต้องแก้ไขเป็นอย่างมากว่าฮาวจะปรับแก้ไขในจุดที่มีปัญหาให้ได้ก่อนเจอแมนซิตี้ให้ได้ แต่ก็ต้องเชียร์ให้นิวคาสเซิลมีแต้มจากเกมแมนซิตี้ให้ได้